สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับเรื่องหมูหมู Channel นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเป็นประจำนะครับ มาพบกันทั้ง2ช่องทางนะครับเรื่องหมูหมู Channel ทาง YouTube นะครับแล้วก็เรื่อง หมูหมู เรื่องหมูหมูแฟนเพจทาง Facebook นะครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจด้วยการติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้ง2ช่องทางกันด้วยนะครับเพื่อจะได้พบกับคอนเทนต์ดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูบ้านๆนะครับแต่บริหารแบบมืออาชีพไปด้วยกันนะครับเราจะมาพูดคุยสนทนากันเรื่องหมูหมูแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องหมูเล็กหมูใหญ่นะครับหมูเป็นหมูตายนะครับสารพัดหมูนะครับพูดคุยกันอยู่ได้ตลอดนะครับ นะครับวันนี้นะครับพอดีก็เห็นในหัวข้อแล้วก็ไตเติ้ลแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยสนทนาเรื่องหมูหมูนะครับในเรื่องการให้อาหารเลียรางที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลานะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับด้วย สูตรของผมเองหรือว่าอาจจะตรงกับคนอื่นนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่เพียงแค่การบริหารหรือการเลี้ยงของแต่ละคน ต่างกันเท่านั้นเองนะครับแต่ของผมนะครับในแบบนี้นะครับอาจจะถูกหรือผิดนะครับก็ติชมกันเข้ามานะครับท่านใดที่ต้องการนำไปใช้หรือเป็นตัวอย่างแนวทางในการเลี้ยงหมูนะครับในแนวทางที่ผม ทำนะครับหรือจะทำตาม ก็ได้นะครับเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้ทุกท่านนะครับได้เรียนรู้นะครับ เป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับการให้อาหารเลียรางลูกหมูนะครับเราจะให้ช่วงเวลาใดนะครับเวลาไหนนะครับ ทำอย่างไรนะครับจะได้ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาอย่างที่ผมพูดไปนะครับวันนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ นะครับเรามาพูดคุยสนทนากันเลยนะครับ สำหรับลูกหมูนะครับที่จะให้นะครับให้อาหารหรืออาหารแบบ เลียรางนะครับเลียรางนะครับที่ ตัวอย่างในภาพนะครับว่าจะให้ในช่วงเวลาใดนะครับที่จะให้ได้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ สำหรับคอกหมูผมแล้วนะครับผมจะให้ลูกหมูนะครับกินอาหารนะครับกินอาหารเม็ดนะครับชนิดเม็ดนะครับ สำหรับลูกหมูที่ตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึงช่วงวัยอนุบาลนะครับมันจะเป็นอาหารเม็ดที่ ยังไม่ขึ้นถึงเบอร์1นะครับจะเป็นอาหารที่ถ้าเป็นตามเบอร์ก็น่าจะเป็นเบอร์0นะครับแต่ตัวนี้เป็นของ เบทาโกนะครับเบทาโกผมจะใช้ของบาลาพีแลกนะครับของบาลานซ์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอาหารเม็ดนะครับ จะมีตัวยามีนมมีอะไรพร้อมใน ตัวเดียวนะครับในอาหารตัวเดียวนี้นะครับจะทำให้นะครับลูกหมูนะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ฝึกการกินเป็นนะครับพอเรา คัดเป็น ไปถึงหมูขุนแล้วนะครับขึ้นคอกหมูขุนกินอาหารเบอร์หนึ่งหมูเราจะกินเป็นทันทีนะครับจะไม่ต้องรีรอฝึกกินอาหารนะครับบางเจ้าอาจจะยังไม่ให้กินนะครับอาจจะเสียเปรียบลูกค้านะครับที่เขารับหมู ไปเลี้ยงเป็นหมูขุนต่อนะครับจะทำให้หมูกินอาหาร ไม่เป็นแล้วจะทำให้เขาเสียเวลานะครับในการเลี้ยงนะครับแต่สำหรับคอกผมนี้นะครับพอไปแล้วนะครับจะกินเป็นทันทีนะครับผมจะให้อาหารเม็ดนะครับอย่างที่เห็นนะครับลูกหมูก็จะฝึกนะครับฝึกดมฝึกเลียนะครับ เล่นบ้างกินบ้างนะครับจะทำให้เขาคุ้นเคยคุ้นกลิ่นนะครับคุ้นกลิ่นที่เราให้กินนะครับ พอไปสักพักสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเขาจะกินเป็นทันทีนะครับ อย่างในภาพครับอย่างในภาพนะครับกินเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นอาหารเม็ดนะครับ ชนิดอาหารเม็ดเบอร์0นะครับผมจะให้หมูนะครับในช่วงเวลานะครับอายุ7วันเต็มนะครับ7วันเต็มขึ้นไปนะครับหมูผมคอกนี้นะครับอายุได้1สัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้กินเป็นทั้งอาหารกินเป็นทั้งน้ำนะครับจะถือว่ากินเป็นเลยไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเขาก็บางตัวก็พอ ดมกลิ่นอยู่ก็มีนะครับบางตัวก็เคี้ยวแล้วก็มีนะครับ ผมก็ไม่ได้ ว่าจะกินทุกตัวนะครับแต่เราก็ต้องให้ตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงเวลานี้เลยเพื่อเขาให้คุ้นเคยกินนะครับคุ้นชินกลิ่นไว้ก่อนนะครับเพื่อจะให้เขานะครับ ไม่ต้องฝึกยากนะครับพอช่วงเวลาที่ขายต่อลูกค้าก็สามารถนำลงขุนได้เลยนะครับไม่ต้องอนุบาลอีกครั้งนะครับเพราะว่าของผมนี้นะครับจะอนุบาลต่ออีกนะครับหลังจากที่หย่านมแล้วอนุบาลต่ออีกนะครับเพื่อปรับนะครับปรับอาหารนะครับเพื่อฝึกกินอาหารเบอร์หนึ่งอีกครั้งนะครับเพราะว่าส่งต่อให้ลูกค้าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้อง ท้องทรงท้องเสียนะครับจะได้ไม่ต้อง ฝึกกินอาหารเบอร์หนึ่งนะครับไม่ต้องเสี่ยงกับการถ่ายเหลวนะครับเพราะผมจะฝึกให้กินเบอร์หนึ่งตั้งแต่อยู่กับผมเลยนะครับ หมดอาหารตัวนี้ไป1ชุดแล้วก็ผมก็จะต่อด้วยเบอร์หนึ่งนะครับคลุกเคล้ากับอาหารนมอาหารเม็ดตัวนี้นะครับ หมูผมนะครับจะฝึกกินน้ำนะครับกินได้ทั้งน้ำนะครับเห็นไหมครับซ้ายมือมุมบนนะครับ จะกินน้ำเป็นแล้วนะครับหมูได้สัปดาห์เดียวตัวโตมากนะครับน้ำนมแม่ดีนะครับการให้อาหารเลียรางนี้นะครับก็ มีดีทั้งลูกและก็แม่นะครับจะช่วยในการนะครับ ลดการให้นมของแม่นะครับจะทำให้ลูกอิ่มอาหารมากขึ้นแล้วก็จะกินนมแม่น้อยลง พอกินนมแม่น้อยนะครับแม่ก็จะสร้างน้ำนมขึ้นมาเยอะนะครับแล้วนะครับจะทำให้หมูเราพอไปกินน้ำนมจะได้เต็มอิ่มเต็มคำมากขึ้นอีกนะครับจะทำให้หมูโตโตโตขึ้นไปอีกนะครับก็เลย ต้องฝึกให้กินเลียรางไปในตัวเพื่อจะได้ลดนะครับปริมาณกินน้ำนมของแม่ช่วยให้แม่ไม่โทรมไม่ ผอมนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ลองทำกันดูนะครับว่าวิธีที่ผมอย่างว่านี้มันจะทำให้ช่วยอย่างที่ผมว่ามาหรือเปล่านะครับวิธีนี้ก็ผมทำมาหลายคอกแล้วนะครับก็ให้ฝึกกินตั้งแต่7วันเต็มก็ได้อยู่นะครับไม่ทำให้ลูกหมูมีอาการท้องเสียหรือว่า มีอาการอื่นแทรกซ้อนหรืออาการใดๆเข้ามานะครับไม่มีผลเสียนะครับเท่าที่ดูก็มีแต่ผลได้นะครับก็ทำให้หมูนะครับทั้งแม่ก็สมบูรณ์ลูกก็สมบูรณ์นะครับเมื่อแม่ให้นมเยอะมากเกินไปก็จะทำให้แม่ ซูบผอม นะครับทำให้แม่ ไม่เจริญนะครับไม่อ้วนนะครับ นะครับก็อย่างที่ว่ามานะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับหมูนะครับ ให้อาหารแบบเลียรางนะครับเป็นอาหารเม็ดนะครับเป็นอาหารเม็ด นะครับชนิดเบอร์0นะครับให้ตั้งแต่อายุได้ตั้งแต่7วันนะครับ7วันขึ้นไปถึงอนุบาลนะครับให้ในช่วงเวลา7วันเต็มนะครับ สามารถให้น้ำให้อาหารแบบเลียรางได้เลยนะครับ จะทำให้หมูเจริญเติบโตนะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับจะทำให้ แม่หมูและตัวลูกหมูเองไม่โทรมนะครับ จะเจริญพันธุ์ตามวัยนะครับจะทำให้หมูไม่ ขาดทั้งน้ำนมนะครับ ก็นะครับก็อย่างที่ว่ามานะครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้ง2ช่องทางกันด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังติดใจเรื่องใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับหมูนะครับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือไถ่ถามกันเข้ามาตามลิงก์นะครับที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับอาจจะตอบช้าบ้างเร็วบ้างนะครับรับสายบ้างไม่รับสายบ้างนะครับเพราะว่ามีหลายภารกิจที่ต้องทำต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ นะครับก็นะครับลูกหมูสวยๆนะครับชุดนี้นะครับช่วงนี้ก็ดูแลลูกหมูนะครับเป็นพิเศษเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ก็เริ่มลมหนาวมาอีกแล้วนะครับอีกระลอกหนึ่งนะครับแต่ก็น่าจะมีทิศทางในการอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นนะครับในวันข้างหน้านะครับแต่ลูกหมูก็จะดูแลยากหน่อยในช่วงที่อากาศหนาวๆนะครับก็หาอะไรมาบังลมที่บวมโกรกเข้ามานะครับ นะครับก็ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายด้วยลูกหมูนะครับสวยๆชุดนี้ คลอดมา13แต้มนะครับลบไป1นะครับพอดีกินน้ำนมไม่ทันเพื่อนนะครับผอมสู้ ตายก่อนนะครับชุดนี้ยังไม่มีการเปิดจองนะครับเป็นลูกหมู3สายนะครับจากแม่ไทยเดนมาร์ก2สายนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะจำหน่ายเปิดจำหน่าย หลังจากวันที่10นะครับวันที่10เดือนมีนาคมนี้นะครับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับหรือสามารถที่มารับหรือรัศมีที่ไม่เกินสัก20กิโลจากตัวอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครผมสามารถส่งให้ได้นะครับ ด้วยราคาลูกหมูตัวละ 2,200 บาทนะครับตัวนี้ไม่ จะถ้ามีการส่งไกลจะบวกนะครับค่ารถค่าน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครต้องการสนใจยังไงก็ทักมาถามได้นะครับเพียงตัวละ 2,200 บาทเท่านั้นนะครับได้วัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นอหิวาพิษสุนัขบ้านะครับไมโคพลาสมาได้แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายนะครับไว้ดูลูกหมูสวยๆนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ